สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับ คลิปนี้จะพามาเล่น 5 ด่านรวดนะครับด่านที่ 121 ก่อนเลย22บล็อกสายกับ4บล็อกทึบให้มา 23 move นะครับทำลาย candy ที่มีไม้กั้นก่อน
ดีงาม
ตามสูตรของเรา
ดีงาม
มาแล้วครับกงจักรหลากสี
เลิศอ่ะ เหลือเชื่อ
ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นมาก่อนครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
แม่
สุดๆไปเลยอ่ะ
ยังเหลืออีกนะครับ
เลิศอ่ะ
เหลืออีก2บล็อกใส ต้องวางระเบิดรอบเมืองแล้วไหมไม่ได้ ปิดฉากอย่างสวยงามนะครับ มาครับมาต่อกันที่ด่าน122ครับ ด่านนี้20บล็อกใส่7บล็อกทึบให้มา20 move จรวดจงมา
ดีงาม เลิศอ่ะ
โอ้
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ
ปลดปล่อยจรวด
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
กันเหนียวนะครับเอา2จรวดเลย โอ้โหยากนะครับด่านนี้
สุดๆไปเลยอ่ะ
ก็จะผ่านถึงมุกสุดท้ายกันเลย โอเคครับมาต่อที่123นะครับ จัดไปให้ครบ5ด่านจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ด่านนี้2ลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับ13บล็อกใส ให้มา28มูฟ
เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม
จรวดมาครับ จรวดมาปลาน้อยไปลูกพ่อ
สุดยอด
จัดไป
เหลือเชื่อ
ปลาน้อยอีกหนึ่ง
เลิศอ่ะ
เรายังไม่อยากผ่านนะครับเดี๋ยว วางระเบิดรอบเมืองก่อนนะครับโอ้โหดันไป
ยอด
ผ่านชิป ไม่เป็นไรนะครับต่อไป
ดีงาม
ด่าน124นะครับมา ไหนวะ124จัดมา โอ้โหด่านนี้กระดึบเต็มด่านเลยนะครับ30สีน้ำเงินกับ45สีชมพูให้มา26มูฟ จัดเลย
สุดยอด
ทำลายแคนดี้ที่มีไม้กั้นก่อน
ดีงาม
สีชมพูกับสีน้ำเงินนะครับ เล่นไปเล่นมาชักลืม คราวนี้เหลือ19มุฟไล่เก็บสีน้ำเงินกับสีชมพู จัดมา สีชมพูจัดไป อีก2สีน้ำเงินนะครับกับ12สีชมพู มาลุ้นกองจากหลักสีกันดีกว่าครับจะได้ไหม ได้ด้วยครับ คราวนี้ อย่าเพิ่งผ่านนะครับอย่าเพิ่งผ่าน ขอวางระเบิดรอบเมืองก่อน มันวางไม่ได้อะ ผ่านเลยดีกว่า
ยอด
ยาวไว้นะครับด่าน124ผ่านไปแล้ว มาครับมาต่อที่ด่าน125นะครับเขาว่ากันว่าด่านนี้ยากนะครับมาดูกัน วิเคราะห์ด่านก่อนด่านนี้มี3ตัวกระดึบกระดึบนะครับ และที่สำคัญมีไอ้สองแคนดี้ที่ห้อยอยู่ด้านบนนะครับมีไม้กั้นด้วย แนะนำว่าให้ทำลายก่อนนะครับ ทำลายแคนดี้ที่มีไม้กั้นไปแล้ว เหลืออีก2บล็อกใส่นะครับ เก็บไอเทมปลาให้ได้ เหลือแค่1บล็อกใส่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับ Shopee Candy Marathon เจอกันใหม่